สวัสดีค่ะ เป็นแบตเตอรี่ของ Samsung A03 นะคะ แบตเตอรี่เก่าของ Samsung A03 ตัวนี้นะคะมันแบตเตอรี่บวมนะคะ
เดี๋ยวนั่งรอสักครู่นะคะ
บวมมากๆจนมันโป่งออกมาเลย ตามปกติแล้วแบตเตอรี่มันจะต้องเรียบๆนะคะ อันนี้มันโป่งออกมานะคะ แล้วทีนี้เนี่ยมันทำให้ฝาหลังเนี่ยอ้านะคะ ฝาหลังตัวนี้นะคะอ้าออกมาเลย นี่นะคะ ขนาดปกติเนี่ยมันจะเรียบไปกับตัวเครื่องนะคะ พอแบตเตอรี่มันบวมปุ๊บ มันก็จะดันให้ฝาหลังอ้าออกมานะคะ และทีนี้เนี่ยแบตบวมมันก็อาจจะมีอาการเสื่อมด้วย เช่นแบตหมดเร็วหรือว่าดับเองอะไรพวกนี้นะคะ หรือว่าบวมจนมันไม่สามารถที่จะใส่เคสได้ หรือว่าไม่สามารถที่จะดันฝาหลังกลับไปได้นะคะ นี่นะคะ แบตเตอรี่ตัวใหม่ที่เปลี่ยนไปนะคะ มันจะไม่มีรอยขรุขระนะคะ เพราะว่าเซลล์ข้างในมันยังสภาพปกติดีอยู่นะคะ
อันนี้ติดรายเดือนเหรอ
แล้วก็อันนี้เซลล์มันเสื่อมนะคะ
อันนี้เครื่อง Realme 5i ของพี่กนกกรค่ะ
สภาพมันก็จะบวมๆนะคะ มีรอยขรุขระแบบนี้นะคะ
แล้วค่ะ อันนี้ตัวเครื่องเดี๋ยวลองเลื่อนสัมผัสดูนะคะ
นี่นะคะ หลังจากเปลี่ยนไปก็จะสามารถใช้งานได้นะคะ
เช็คเครื่องให้ทุกอย่างใช้งานได้นะคะ
ติดฝาหลังได้ ใส่ฝาหลังได้ไม่มีปัญหาอะไรนะคะ เวลาชาร์จก็ขึ้นชาร์จด่วนเหมือนเดิมนะคะ
แล้วก็เดี๋ยวเขียนชื่อตรงสีแดงข้างล่างเซ็นรับเครื่องให้หน่อย
นี่นะคะ ตรงแบตเตอรี่ตรงนี้นะคะ อันนี้ขึ้นชาร์จนะคะ
อันนี้แบตอันเก่า
สำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจเปลี่ยนแบตนะคะก็สามารถติดต่อมาได้นะคะ
ได้รับเครื่องที่เคสใส่ไว้ลงแบบนี้ก็ได้ค่ะ มีประกันให้ 1 เดือน
ขอบคุณค่ะ
ถ้าตกกระแทกโดนน้ำหรือทำอะไรกับซ่อมขายก็เหมือนกัน